สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์นะคะเรื่องเปอร์เซ็นต์และร้อยละค่ะ อันดับแรกนะคะนักเรียนทุกคนก็จะต้องรู้กันก่อนนะว่าคำว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์อันนี้นะคะเป็นเครื่องหมายนี้คิดว่าหลายคน น่าจะรู้จักคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละค่ะแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าร้อยละนะคะ อันนี้ก็คือมีความหมายเดียวกันนะคะมีความหมายเหมือนกันค่ะก็คือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนที่เราสนใจ กับร้อยส่วนค่ะ ซึ่งนะคะหากโจทย์ถามหาร้อยละนะคะคำตอบที่ได้นะคะถ้าโจทย์ถามหาร้อยละ คำตอบที่ได้นะคะจะไม่ตามด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะหรือถ้าโจทย์ถามหาเปอร์เซ็นต์นะคะ คำตอบที่ได้จะไม่นำหน้าด้วยคำว่าร้อยละนะก็คือให้ใช้คำใดคำหนึ่งค่ะอย่างเช่นร้อยละ10ใช่ไหมคะร้อยละ10แบบนี้นะ ให้ถ้าใช้ร้อยละก็ใช้แค่ร้อยละถ้าใช้เปอร์เซ็นต์นะคะก็ใช้แค่คำว่าเปอร์เซ็นต์จะไม่มีร้อยละนะคะแต่ถ้าเราเขียนแบบนี้นะบางคนนะคะอาจจะสับสนบางคนเขียนว่าร้อยละ 10% แบบนี้ผิดนะคะก็คืออันนี้ไม่ถูกนะก็คือให้ใช้คำใดคำหนึ่งนะคะไม่คำว่าร้อยละก็คำว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะเนื่องจากเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะเป็นการเทียบจำนวนใดๆนะคะเท่ากับร้อยส่วนดังนั้นนะคะถ้าหากเราต้องการเขียนในรูปของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละในรูปเศษส่วนนะคะเราก็สามารถทำได้แบบนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง อย่างเช่นนะคะร้อยละ5นะคะ ถ้าเราแปลงเป็นเศษส่วนนะคะก็ให้ส่วนร้อยนะ5ส่วนร้อยนะคะเพราะว่า คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือส่วนร้อยนะคะ 15% ค่ะก็คืออะไรคะ15ส่วนร้อยใช่ไหมค่ะ ร้อยละ 31.7 นะคะถ้าทำให้เป็นเศษส่วนยังไงคะก็คือ เอา 31.7 มาส่วนร้อยเลยค่ะ ทีนี้ก็จะมีหลักนะคะในเรื่องของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะก็คือว่าถ้าโจทย์นะให้เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมานะคะการที่เราจะมาหาคำตอบเราจะต้องเอา ตัวเลขนั้นๆอย่างเช่นเขาให้ 15% ใช่ไหมคะ จะทำเราก็ต้องเอามาหารด้วยร้อยนะ ค่ะ หรือว่าให้มาร้อยละ5เราก็ต้องมาให้เป็นอะไรคะ5ส่วนร้อยนะ คือถ้าให้เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมาเราต้องหารด้วยร้อยนะคะ ต่อมาค่ะถ้าให้หาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละจะต้องคูณร้อยนะคะอันนี้ก็คือตรงกันข้ามกันกับถ้าให้เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมานะคะ โอเคตัวอย่างนะสมมุติว่าโจทย์นะคะเขาให้เราหาเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมุติว่าเราได้คำตอบจากการคำนวณนะคะได้มาเป็น 0.05 นะคะถ้าจะหาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก็คือจะต้องคูณด้วยร้อยนะคะก็จะได้เท่ากับ 5% ค่ะ ค่ะเพื่อความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเราก็มาลองทำตามตัวอย่างกันเลยนะคะโจทย์ก็กำหนดเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมาให้นะคะก็ให้เราแปลงเป็นเศษส่วนกับเป็นค่าทศนิยมนะคะก็อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าเขากำหนดเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมาให้การแปลงเป็นเศษส่วนจะต้องทำยังไงคะ จะต้องส่วนร้อยเสมอ นะคะ ส่วนร้อยก็คืออันนี้ก็คือ 0.05 ส่วนร้อยนะคะ15ส่วนร้อยใช่ไหมคะ 31.7% ล่ะก็จะได้ 31.7 ส่วนร้อยนะคะ ร้อยละ 56.3 ล่ะก็จะได้ 56.3 ส่วนร้อยนะคะ 90% ก็ 90 ส่วนร้อย ร้อยละ 125 ก็ 125 ส่วนร้อย 154.8% ก็จะได้ 154.8 หารร้อยง่ายๆเลยเราก็คัดตัวเลขนั้นมาเลยนะคะแล้วก็หารด้วยร้อยแล้วก็อย่าลืมนะว่าร้อยละกับเปอร์เซ็นต์น่ะ จะต้องใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะจะเขียนว่าร้อยละ 35.2% พร้อมกันเลยไม่ได้อันนี้ผิดนะคะ ถ้าจะใช้เปอร์เซ็นต์ก็เปอร์เซ็นต์ถ้าจะใช้ร้อยละก็ร้อยละนะต่อไปค่ะ 35.2 ใช่ไหมจุด2หารร้อยแล้วก็สุดท้าย 4.5 หารร้อยนะคะ ทีนี้เรามาแปลงเป็นค่าทศนิยมนะโอเคก่อนที่จะแปลงเป็นค่าทศนิยมนะคะก็อยากให้มาดูตรงข้อสังเกตนี้ก่อนนะคะในกล่องสีแดงๆนี้นะเขาบอกว่า1เทียบจำนวนเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเท่ากับร้อยเสมอนะ ก็อย่างที่เราให้ส่วนเป็นร้อยใช่ไหมคะต่อไปการแปลงเปอร์เซ็นต์เป็นทศนิยม ให้เลื่อนจุดมาทางซ้ายมือนะคะ2ตำแหน่งเลื่อนยังไงอะเรามาดูกันค่ะ ในตัวอย่างที่1นะคะก็คือเขาให้มา 0.05% ใช่ไหมคะ ก็เศษส่วนก็จะได้ 0.05 หารร้อยวิธีการแปลงเป็นทศนิยมอย่างนี้เลยค่ะก็คือมันส่วนร้อยใช่ไหมคะเลข0ใช่ไหมร้อยมีเลข0กี่ตัวร้อยมีเลข0 2ตัวก็เอา0มาใส่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะข้างหน้านะ แล้วเราก็เลื่อนจุดนะคะ มาทางซ้ายมือ2ตำแหน่งก็คือจุดมาอย่างนี้นะคะตำแหน่งที่1คือตรงนี้นะตำแหน่งที่2คือตรงนี้นะคะแล้วก็ย้ายมาทางนี้จุดมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 0.0005 นะคะอันนี้เราแปลงเป็นทศนิยมนะต่อไปค่ะร้อยละ15เศษส่วนเราได้15ส่วนร้อยใช่ไหมคะมันส่วนร้อยมี0 2ตัวเราก็เอาร้อยไปไว้ข้างหน้า เลข1เลยแบบนี้นะ2ตัวนะทีนี้15เนี่ย มันอะไรคะถ้ามันไม่มีจุดเหมือน 0.05 ตัวอย่างแรกเราก็ใส่จุดให้มันตรงนี้ค่ะมันมีค่าเท่ากับ 15.00 ใช่ไหมคะถ้า15อย่างเดียวตรงนี้ใช่ไหม การย้ายทศนิยมก็เช่นเดียวกันนับมาทางซ้ายมือ2ตำแหน่งค่ะก็ย้ายตรงนี้นะมาทางนี้ค่ะมาอยู่เลขอะไรหน้าเลข1ใช่ไหมเพราะว่า5คือตำแหน่งที่1แล้วก็1คือตำแหน่งที่2มันก็จะได้เป็น 0.15 โอเคนะคะ ลองทำไปพร้อมกันเลยนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ inbox มาถามได้นะ ทีนี้ 31.7 เช่นเดียวกัน เราก็ใส่เลข0 2ตัวนะ เราย้าย0ของร้อย2ตัวเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าเลข3 0 0 ตรงนี้ แล้วทศนิยมตรงนี้นะ ก็นับไปทางซ้ายมือ2ตำแหน่งนะคะ1 2 มันก็จะต้องอยู่หน้าเลขอะไรคะ เลข3ก็จะได้ 0.317 นะคะ ต่อไปค่ะ เลข0ใช่ไหม 56.3 ก็ใส่0 2ตัวตรงนี้นะคะ จุดทศนิยมตรงนี้ก็ย้ายมาทางซ้าย2ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เป็น 0.563 นะคะ ต่อไปนะ 0 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ 2 แล้วก็ 90 เนี่ย มันไม่มีจุด มันก็เปรียบเสมือน 90.00 นั่นแหละใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ย้ายจุดตรงเนี้ยมาทางซ้ายมือ2ตำแหน่ง มันก็จะได้ 0.90 นะคะ หรือ 0.9 อันเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่เลข0ข้างหน้านะ 2 แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือน 0.00 นะ แล้วก็ย้ายมาทางนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่าไหร่ 1.25 นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เราก็ใส่0ตรงนี้นะ ใส่0แล้วก็ย้ายมาทางซ้าย2ตำแหน่ง มันก็จะได้เท่าไหร่คะ 1.548 ใช่ไหม ต่อไป 35.2 ย้ายมาอย่างนี้นะ แล้วก็ย้ายจุดทศนิยมตรงเนี้ยมาทางซ้าย มันก็จะได้ 0.352 ต่อไปเราใส่0ตรงนี้นะ จุดก็ย้ายมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 0.045 อันนี้ก็คือการแปลงเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเป็นทศนิยมค่ะ ส่วนข้อ 3 มาดูค่ะ การแปลงทศนิยมกลับไปเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ทำตรงกันข้ามไงคะ ก็คือทำเปอร์เซ็นต์เป็นทศนิยมเลื่อนจุดไปทางซ้ายใช่ไหมคะ ทีนี้พอแปลงทศนิยมเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเลื่อนจุดไปทางขวานะ สมมติว่าเป็นทศนิยมตรงนี้ใช่ไหม เราต้องการที่จะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เลื่อนจุดไปทางขวานะคะ ก็คืออันนี้2ตำแหน่งนะ 1 2 ก็คือจุดไปอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้เท่าไหร่คะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนะ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสีเขียว พอย้ายมาอย่างเงี้ยมันก็ได้เท่าไหร่ 0 3 ตัวข้างหน้าตรงนี้ก็คือไม่มีความหมายนะ ก็ใส่0เดียว 0.05 ใช่ไหมคะ ทีนี้ย้ายมาทางขวามือ2ตำแหน่งก็คือ 1 2 มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็คือ 1 5 นะคะ 0.00 นั่นแหละนะคะหรือ 15 แล้วอันนี้ล่ะคะย้ายมาทางนี้ขวามือ2ตำแหน่งก็จะได้ 31.7 นะและอันนี้ล่ะคะ 56.3 ใช่ไหม ย้ายมาทางนี้2ตำแหน่งแล้วก็ 0.9 ล่ะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ 90 ใช่ไหมคะเพราะว่า 1 2 ตรงนี้นะคะย้ายมาอย่างนี้ และอันนี้ล่ะคะ อันนี้ก็ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ย้ายมาอย่างนี้ก็คือ 125 อันนี้ล่ะคะย้ายมา2ตำแหน่งก็คือ 154.8 อันนี้ล่ะคะ2ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะ ก็ได้ 35.2 นะคะอันนี้ล่ะ 4.5 นะคะทีนี้เราลองเช็คย้อนกลับไปสิอันนี้เราแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมันเท่ากันไหมตรงนี้นะคะ นะ 0.05 เท่ากันนะคะอันนี้ 15 นะคะ อันนี้คือ 31.7 นะคะ 56.3 โอเคเราเช็คแล้วเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น สรุปโดยสรุปนะคะก็คือการแปลงเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นทศนิยมนะให้เราเลื่อนจุดมาทางซ้ายมือก่อนที่จะเลื่อนจุดมาทางซ้ายมือให้เราใส่ศูนย์ข้างหน้าก่อนนะคือย้ายศูนย์จากส่วนร้อยเนี่ย2ตัวมาไว้ข้างหน้าก่อนแล้วเราก็ ย้ายจุดนะคะพอแปลงจากทศนิยมเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ ก็ให้ย้ายจุดไปทางขวามือนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการปูพื้นฐานเรื่องเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะแล้วก็การแปลงเป็นเศษส่วนแปลงเป็นทศนิยมค่ะก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA